จากคลิปตะกี้นี้คลิปแรก อันนี้เราอย่าไปติดมากนักอย่าไปกังวล ถ้าเราอยู่ในโลกของผู้มีศีลแล้วเราก็ต้องสำรวมศีลว่างดงามไหมผิดไหมพลาดไหม นะเราก็ไม่ควรกระทำ ถ้าเราทำผิดไปแล้วเราก็แสดงอาบัติถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นเณรก็ ถ้าหมู่คณะเขาไม่พอใจเราก็ นะสมาทาน โดยการต่อบอกกับพระ อย่างที่ใช้ภาษาคำว่าต่อศีล <laughs> ต่อศีล นะ ถ้าเราอ่อนหัดเราอยู่ในหมู่เราต่อศีล บอกกับพระแต่ถ้าเราอยู่ผู้เดียวเนี่ยเราตั้งใจเอาใหม่ นะแต่เราต้องรับกรรมนะ กรรมนะมันย่อมมีเราเจริญศีลว่าเราไม่ทำต่อไปอีกเราก็เรียกว่าสำรวมอินทรีย์หรือว่าสำรวมอยู่ในศีลเป็นอินทรีย์สังวรหรือศีลสังวร นะแล้วเราเจริญทำจิตของเราให้มีพละกำลังเจริญสติทำให้เกิดสมาธิ ข่มกิเลสบาปกรรมนั้นให้ได้ว่าเมื่อบาปกรรมมันมาแล้วเนี่ยเราสามารถรับไหว เมื่อกิเลสตระกูลราคะมาอีกพอเราเจริญสติสมาธิแล้วเรามีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ในใจเนี่ยสมมติราคะละการทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนเราเคยแพ้มัน ทำให้ศีลเราต้องด่างพร้อย เพราะนั้นเราเจริญสติสมาธิให้มาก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 สติมากเข้าเป็นสมาธิมากมันจะมีข่มอยู่ อันนี้พออารมณ์ไอ้พวกราคะตัวเดิมมาปรากฏว่า ถ้าที่ดีอย่าให้มันอย่าไปเริ่มเลยอย่าไปเริ่มใหม่ อย่างเช่น เรารู้ว่าเราแพ้ในทาง ร่างกายเราสมบูรณ์เกินไปแล้วก็ลดลงมาเรื่องอาหาร นะเรื่องราวภายนอกนะท่องอินเทอร์เน็ตไปเห็นภาพโป๊ภาพเปลือยอะไรที่ยั่วยุกามอารมณ์เราก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปดูมันก็เรียกสำรวมอินทรีย์ สำรวมตา สำรวมลิ้น ทานอาหารให้มันน้อย นะให้มันพออยู่รอดได้ แล้วเราต้องมีที่เกาะที่พึ่งกันเอง นอกจากไอ้ศีลโดยสมมุตินี่แล้วเนี่ยนะจะเป็นเราจะผิดศีลก็ตามไม่ผิดศีลก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตาม นะหรือเฉยๆจะเกิดสมาธิแล้วก็ตามเราเจริญสติเกิดสมาธิแล้วก็ตามให้เจริญสติให้ตรงสัมมัญญะเข้าไปมันก็จะสลายมัน ตัววิปัสสนาเป็นตัวทำความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนคืออาตาปี มีสัมปชานโนสติมาสองตัวมีทั้งสัมปชัญญะมีสติ อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเราเจริญดูใจเต้นแน่นเครียดลงเนี่ยดูความรู้สึกที่ลงกระทบให้มากๆนะให้ละเอียดให้ละเอียดความรู้สึกให้ชัดในความรู้สึกเข้าไปมากๆ แนววิธีการปฏิบัติข้าอธิบายออกมาหลายคลิปแล้วโดยละเอียดการจะก้าวจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ย มันก็จะมีไอ้พวกสิ่งเหล่านี้พวกกิเลสมาร ตระกูลราคะโทสะโมหะมันก็จะโผล่ขึ้นมาเลยทดสอบอารมณ์เราอันนี้ถ้าเราเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะปุ๊บแล้วก็มีสมาธิ ข่มมันได้เนี่ยเราก็ผ่านไปได้เราก็ไม่ต้องทำผิดศีลแต่ถ้าเราสมาธิเราข่มไม่ค่อยไหวเราเจริญวิปัสสนาถ้าวิปัสสนาแล้วล้วนเนี่ยราคะเกิดเนี่ย นะบางทีเนี่ยเราปฏิบัติธรรมเนี่ย บางท่านเนี่ยเคยได้ยินในเพื่อนพระเดินจงกรมอยู่น้ำอสุจิเคลื่อนเฉยเลย <laughs> นะมันไปทำความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสัมปชัญญะมีสติ ทำลายความยินดีร้ายให้พินาศไปมันต้องตัดอุปทานไม่ว่าบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามเนี่ยเราจะต้องละออกไปคือเราจะต้องปฏิบัติให้ผ่านไปให้ได้ เพราะนั้นคนที่แก่มันไม่ได้คำนึงถึงเรื่องศีลโดยสมมุติ ภายนอกมากๆก็จะต้องรักษาอารมณ์คือทำศีลปรมัตถ์ให้เกิดแล้วก็ทรงอารมณ์อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆบีบค่อยๆรีดค่อยๆทำลายความยินดีร้ายนั้นออกไป ตัดอุปทานออกไป นะให้มันก้าวขึ้นสู่ขั้นสมาธิที่มันสูงกว่าศีลถ้าเราอยู่ในสังคมของคนที่รักษาศีลเนี่ยมันก็จะทำให้ศีลงดงาม แต่ถ้าเราไปเกินอย่างนั้นก็คือเราเจริญเข้าขั้นสมาธิแล้วสมาธิเนี่ยมันไปทำลายราคะโดยเฉพาะ เจโตสมาธิเนี่ยนะมันไปเผาผลาญทำให้เหือดแห้ง สงบแล้วก็ถ้าเราเจริญวิปัสสนามันก็ทำให้หลุดออกไปจากอุปทานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันละได้ทั้งดีทั้งชั่วทั้งเฉยๆละออกไปหมด นะเป็นการสลายกิเลสบาปกรรมแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนแล้วก็เราไปพอใจอยู่แค่นั้น กรรมของเราได้สร้างขึ้นมาแล้วเวลาเราตาย ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราตายเราก็ต้องไปตกในเมืองนรกเพราะมันผิดศีล เรามาอาศัยความเป็นนักบวช แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการชดใช้เลย นะ โดยการเจริญสมาธิวิปัสสนาก็ไปชดใช้มันปัจจุบันชาติเลยปัจจุบันอารมณ์เลยทำจิตของเราให้แจ่มใส นะขึ้นมาอีกภาวะกังวลการที่ไปเกี่ยวเนื่องอารมณ์ที่ไปเกี่ยวเนื่องกับการทำผิดศีลมันจะค่อยๆนะอยู่ห่างไกลไปเรื่อยๆสลายไปในกับความยึดมั่นถือมั่น จนกระทั่งห่างไกลเพราะจิตใจเราเขาเรียกว่ามุ่งในการปัจจุบันอารมณ์ในการปฏิบัติจะเกิดเจริญสติกับความรู้สึกมีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะมันวิเศษกว่าเขาเรียกว่าสัพพละสังธรรมรโสชินาติรสของพระธรรมยิ่งย่อมชนะรสทั้งปวง น่ารสชาติของกาม ที่เราเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นะโดยเฉพาะศีล8ศีล10ศีล227เราพ่ายแพ้กับมันเนี่ย ไอ้ศีล8ยังพึ่งตัวเองได้ ศีล10เนี่ยมันจะต้องอาศัยข้าวชาวบ้านเขาเนี่ยมันหนักขึ้นมาศีล227นี่เขาไม่ให้ทำอะไร เรื่องกับทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะเนี่ยการที่ว่า เราจะให้ผ่านจากจุดนี้ไปได้เนี่ย นะเราจะต้องใช้ความเพียรอย่างเรี่ยวแรงตรงนี้ตัวคนเดียวถ้าสมมุติว่ากำลังเราน้อยเราสู้ไม่ไหวก็ต้องอย่างเป็นพระก็ต้องไปเข้าปริวาสกรรม อาศัยกำลังของหมู่ นะหมู่คณะสงฆ์ แล้วออกอาบัติด้วยอภานด้วยพระ20รูป แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยอย่างพระเทวทัตเนี่ยเป็นอาบัติ เนี่ยนอกจากสังฆาทิเศษแล้ว แล้วก็ยังเป็นอาบัติที่เรียกว่าอนันตริยกรรมขึ้นมาเป็นกรรมนั้นอันนั้นที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะเนี่ย คือจิตเนี่ยมันไปถึงที่สุดแล้วมันสู้ไม่ไหวแล้วสุดบารมีของพระปัจเจกอะ ที่ตัวเองเป็นประจักษ์ปัจเจกบุคคลเนี่ยนะถืออะไรก็ถือแข่งเกินไป ให้อยู่ป่าเป็นวัดถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดไม่รับจีวรจากคหบดีให้ ฉันอาหารก็ไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันเคร่งเกินไป มันเหนือสาวกธรรมดา แล้วต่อมาเมื่อมันเคร่งเกินไปเลยขีดที่พระพุทธเจ้าจะช่วยเหลือได้แล้ว ที่จะรองรับในบารมีของพระพุทธเจ้าได้แล้วก็ต้อง ไปรับผิดชอบตัวเองพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองเมื่อพบตัวเองเคยทำบาปมาทำสงฆ์ให้แตกแยกทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตเนี่ยตรงเนี้ยเวลาตายต้องไปรับกรรม ถึงจิตจะมีการกลับใจในภายหลัง นะแต่กรรมมันยังไม่ได้ชำระ ต้องไปชำระก่อน นะเพราะกรรมมันหนักไง ถ้าสมมุติว่าเราเจริญสติสัมปชัญญะได้นะเป็นสาวกภูมิเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเกิดเป็นอบัติสังฆาทิเศษเนี่ย อยู่กรรมในระดับมันเป็นครุกาบัติ อันนี้ต้องอาศัยหมู่สงฆ์ แต่ถ้าเราปฏิบัติเองเนี่ยเราจะต้องมีความเพียรที่เรี่ยวแรงมากทำจิตของเราให้มีพละกำลังตั้งมั่นให้ได้แล้วก็เจริญวิปัสสนายอมใช้กรรมให้ได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่เป็นมนุษย์เนี่ย นะเราเป็นพระเราอาศัยข้าวชาวบ้านเนี่ยเราต้องจ่ายไอ้ตรงนั้น แต่ถ้าเราเป็นฆราวาสรักษาศีลแปดเราก็ลด สภาวะภายนอกออกมาแล้วมารักษาศีลแปดหากินด้วยตัวเองเนี่ยเราปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งเครียด ถึงมีเขาถึงได้บอกมีโอกาสได้ถึงอนาคามีบุคคล ไม่ต้องตกนรกอีก อันนี้เราก็คุยกันเรื่อยเปื่อยไปนะจากเรื่องน้ำทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนกินข้าวหลังเที่ยงเนี่ยนะก็เป็นการผิดศีล สึกออกไปแล้วก็มาบวชใหม่บวชใหม่แล้วก็พระต่อศีลให้ได้ไหม เราจะว่าพระต่อศีลได้ไหมก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราต่อ สุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้สนใจเงี้ยมันก็ได้ผลน้อยแต่ถ้าเราสนใจเนี่ยแม้กระทั่งเราอยู่ผู้เดียวนี่เราก็ตั้งใจของเราใหม่ทำด้วยที่ตัวเอง เป็นพระจะมีอาบัติติดตัวไหมเมื่อบวชเป็นพระมันไม่เกี่ยวกับอาบัติแล้วเพราะว่าเป็นเณรเนี่ยมัน บาปกรรมมันมีเฉพาะตัวเอง อาบัตินี่ก็คือสิ่งที่เราล่วงละเมิดพระศีลวินัยนี่แล้วทำมีโทษเหนือตน มีโทษมากโทษน้อยเขาก็แบ่งกันไปอย่างที่ว่าเนี่ย